ตานะต่อไปน้อมใจเป็นพิธีชักคน ตายทั้งหลายที่ไม่ดีไม่งามก็จะได้ตาย ตั้งจิตหลับตาพนมมือไว้ยาจีรังวัตยังคายยมบัทวิงอธิเสสติ
อนิจจา
จุตอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโวมัสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโวมัสโมสุโค อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโวมัสโมสุโค ค่อยๆลุกขึ้น ลุกขึ้นทีนี้ก็เอาผ้า หันศีรษะไปอีกทางหนึ่ง
หันศีรษะกลับทาง แล้วก็พลิกผ้า
พลิกผ้าอีกด้านหนึ่ง
พลิกอีกด้านหนึ่ง
ปีนปีนผ้าปีนผ้าไปอีกทางหนึ่ง
ปีน
turn around ได้ปะ
พลิกผ้าหรือว่ากลับ
พลิก
กลับกลับกลับผ้าก
ลับผ้าแล้วก็กลับหัวตัวเองกลับ
กลับหัวกลับหัวด้วยกลับผ้าด้วย
ทางตรงข้ามกันนะ
กลับหัวด้วย
บ่อยๆเนาะก็ต้องให้บอก
turn กลับหัวด้วยกลับทางด้วยอ่า turn around ใช่ไหม
turn ผ้าด้วยแล้วก็ turn เจ้าของด้วย
turn around
turn
turn เปลี่ยนกับผ้ายัง
อ่าที่นี่เลื่อมตาไว้
กลับแล้วต้องกลับหัวตรงนี้ด้วย
กลับทางผ้าแล้วก็กลับทางหัวเจ้าของนั่นแหละ
อ่า turn around ก็คือกลับหัวด้วยกลับตัวด้วยกลับผ้าด้วย อ่าตั้งใจลืมตาไปเด้อทีนี้
พนมมือ
คุมด้วยเหรอ
คุมคุมคุมไม่ให้เห็น
ลืมตาพนมมือ
อ่าได้ชักบังสุกุลอ่า ลืมตาไว้นึกถึงต่อไปจะได้เกิดใหม่ละ อาจีรังวัตยังคายโยมัทวิงอธิเสสติจุโทเปตวิญญาโนนิรัตังวะคลิงคารังอาจิรังวัตยังคายโยปัทวิงอธิเสสติจุโทเปตวิญญาโนนิรัตังวะคลิงคารังอาจิรังวัตยังคายโยปัทวิงอธิเสสติจุโทเปตวิญญาโนนิรัตังวะคลิงคารัง อ่าตื่นขึ้นค่อยๆลุกเอาลืมตาเก็บ ลุกขึ้นเก็บผ้าออก เก็บผ้าแล้วก็คุกเข่ากราบสามครั้ง เก็บผ้าไว้ข้างๆแล้วก็กราบไปทางพุทธรูปสามครั้ง กราบช้าๆกราบสามครั้งอ่ะ กราบพระสามครั้ง อ่ะพนมมือทีนี้ ว่าตาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงพระพุทธเจ้า
ขอถึงพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้า
ขอถึงซึ่งพระธรรมเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงซึ่งพระสังฆเจ้า
ขอถึงซึ่งพระสังฆเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
เป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึก
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
สาธุละเสร็จแล้ว
สาธุ
อ่ะทีนี้ยกพานนี้มายกพานมาถวายเก็บสายสิญจน์
สายสิญจน์ก่อนไหม
พี่
ก่อน
เอาออกมา
ไม่ลืมกิ่ง
ค่อยมาดึง เก็บสายสิญจน์ก่อน
โอ้ไม่